ไก่ทอดมาแล้วจ้า
อุ๊ยกินกันเลยเนาะฉันหิวแล้ว
สั่งมาเยอะขนาดเนี้ยจะกินกันหมดหรอ
กินกันตั้งหลายคนจะไม่หมดได้ยังไง มากินเถอะ
เห็นไหมกินไม่หมดจริงด้วย
วันหลังจะไม่สั่งตอนหิวแล้วงั้นคิดตังค์กันเลยเนาะ น้องคะคิดตังค์หน่อยค่ะ
ทั้งหมด648 บาทค่ะ
เดี๋ยวพลอยออกให้ก่อนนะ
นี่ค่ะ
รับมา650นะคะ รอสักครู่ค่ะ
คนละ162 บาทเดี๋ยวฉันสแกนนะขอหน่อย
อีก2 บาทล่ะ
แค่2 บาทเองนะ ตัดเศษก็ได้มั้ง
ของฉันโอนแล้วนะ162 บาท
ของพี่มาเดือขาด2 บาทโอนมาก็ได้นะ
โอ๊ยฉันโอนไปแล้วนะ165 บาทก็รวมกับของมาเดือไปด้วยละกัน
ขอบคุณค่ะ
บาท2 บาทก็ทวงนะ
นี่ค่ะตังทอน
อันนี้ที่พี่ปีใหม่โอนเกินมาค่ะ
เสร็จแล้วเราไปทำงานกันเถอะไป
เด็กใหม่นี่มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
76 บาทครับ นี่ครับ
ลุงคะ เงินทอน24 บาทไม่ใช่หรอ
ลุงไม่มีเศษ4 บาทอะหนู
งั้นลุงมี5 บาทไหมคะ หนูมีบาทหนึ่งเดี๋ยวทอนให้ค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะนี่ของพลอยนะส่วนของยังเยียแช่อยู่ในตู้เย็น
ขอบใจนะปีใหม่เดี๋ยวฉันโอนให้เลย
ขอบคุณค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ ทำอะไรเนี่ย
มัน45ไม่ใช่หรอคะพลอยให้ไป50 บาท ใช่ไหมคะ ถ้าซื้อร้านเดิมก็ต้อง45 บาทเหมือนเดิม
ปีใหม่เขาไปซื้อให้อ่ะ แค่นี้ก็ต้องทวงเหรอ
พลอยก็ลองถามดูอะค่ะ ไม่รู้ว่าพี่ปีเขาซื้อร้านเดิมไหม หรือว่าร้านขึ้นราคาเป็น50 บาทแล้ว
อืมของเธอ45 บาทแต่ฉันจ่ายรวมๆกับของคนอื่นไปละเงินทอนก็เลยไม่มี
อ๋อ โอเคค่ะ
แกมี5 บาทปะ อ่ะ5 บาทเอาไปสิ
เออพลอยที่บอกว่าจะไปซื้อของกับพี่จะไปซื้ออะไรเหรอ
พลอยว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็น้ำหอมสักขวดค่ะ
อ๋อเอาสิเดี๋ยวพี่ช่วยเลือกนะ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
นี่ จะไปกับพลอยก็ระวังหน่อยนะ ถ้ามันซื้ออะไรอ่ะแล้วก็อย่าหาระวังมันจะเก็บหมด
นี่พลอยอ่ะมันชอบซื้อแต่ของแพงๆด้วยนะ ขี้งกกับคนอื่น แต่ตัวเองอ่ะซื้อแต่ของดีๆ
แล้วเมื่อวานอะนะฉันเห็นพลอยอ่ะซื้ออาหารญี่ปุ่นกลับไปตั้งสองสามกล่อง
อืมมันก็แปลกดีเนาะ ดูเหมือนเป็นคนประหยัดแต่ใช้เงินฟุ่มเฟือย
นี่แล้วเมื่อวันก่อนอะนะฉันนั่งรถไปหาลูกค้าด้วยกันอ่ะเงินทอนแค่4 บาทยังทวงเลย
แต่ฉันไม่เคยเห็นพลอยใส่ของอะไรแพงๆเลยนะอาจจะซื้อฝากคนอื่นก็ได้
หืมถ้าแบบนั้นน่ะยิ่งแล้วใหญ่เลย ถ้ามันรับหิ้วนะน่าจะเคี่ยวหน้าดู ขนาดฉันเป็นคนซื้อมาให้มันน่ะ5 บาทมันยังทวงเลย
พลอยมันน่าจะเช็คราคาหรือเปล่าฉันยังไม่เห็นมันทวงเลยนะ
แต่เมื่อกี้ที่ให้ไปอ่ะมันก็เก็บไปไม่ใช่หรอคนแบบเนี้ยฉันว่ามันน่าจะอยู่กับพวกเรายาก
นั่นสินิวเยียห่างได้ก็ห่างนะ จะไปกับมันก็คิดดีๆ
ขอบคุณนะคะพี่นิวเยียร์ที่มาส่งถึงบ้านเลย
ไม่เป็นไรเลยแล้วนี่อยู่บ้านกับใครเหรอ
พี่ฟ้า วันนี้พี่ที่ทำงานมาส่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ตามสบายเลยนะ
พี่ฟ้า วันนี้พลอยไปซื้อชุดมาด้วยนะ นี่ สวยไหม
ชุดนี้มันแพงมากเลยนี่ ตัวตั้งหลายบาท
ก็พี่เคยบอกว่าอยากได้นี่
แต่พี่ไม่รู้จะใส่ไปไหน ทุกวันนี้พี่ก็อยู่แค่ห้อง
ก็เดี๋ยวใส่ไปคาเฟ่กันไง พี่นิวเยียร์เขาแนะนำคาเฟ่มา น่าไปมากเลยนะ
ใช่ค่ะคาเฟ่เนี้ยมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะคะหนูชวนพลอยไปถ่ายรูปด้วยกันอยู่
ขอบใจนะพลอย แต่ไม่ต้องพาพี่ไปไหนหรอกมันเปลืองเงิน
ไม่เปลืองเงินเลยพลอยมีเงินเยอะนะพลอยเก็บเงินเก่งมาก พาพี่ไปได้ทุกที่ที่พี่อยากไปเลย
รอบก่อนที่ซื้อกระโปรงมา พี่ยังไม่ได้ใส่ไปไหนเลย
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไว้เอาไปใส่หลายๆคาเฟ่ไง
กินข้าวยัง เอาข้าวไปใส่จานไป
จ้าพี่
แม่ แม่เป็นไงบ้าง
แม่ว่า แม่คงไม่ไหวแล้วล่ะฟ้า ถ้าแม่ไม่อยู่ ดูแลน้องให้ดีนะฟ้า
ฟ้าสัญญาว่าจะดูแลน้องให้ดี แม่ไม่ต้องห่วงนะ
พี่ฟ้า พลอยจะไม่เรียนต่อนะ จบแค่ม.6 นี่แหละ พลอยจะช่วยพี่หาเงินดูแลแม่ ไม่อยากให้พี่เหนื่อยคนเดียวอ่ะ
ได้ยังไงอะพลอย พี่อุตส่าห์สละไม่เรียน แกต้องเรียนนะ
แต่ว่าพลอย
ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าเทอม พี่เตรียมไว้ให้แล้ว
พลอยเองก็ต้องช่วยดูแลพี่นะลูก เป็นพี่น้องกัน อย่าทิ้งกันนะ
ค่ะแม่
ไปเตรียมข้าวไป แม่จะได้กินข้าวแล้วก็กินยา
ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะครบรอบ2 ปีที่แม่จากไปแล้วนะ
วันนี้กลับมาไวจัง ไม่ทำงานพาร์ทไทม์เหรอ
วันนี้วันเกิดพี่นี่ ก็เลยกลับมากินข้าวด้วย
หืมวันนี้วันเกิดพี่เหรอ อายุเท่าไหร่แล้ววะเรา
จำไม่ได้สิ มัวแต่ทำงานไม่รู้วันรู้คืนเลยนะ
งั้นออกไปกินข้าวข้างนอกกันไหม
เอาสิ งั้นไปกินส้มตำกัน พลอยเบิกเงินมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เลี้ยงเอง
ใส่ชุดนักศึกษาแล้วน่ารักจัง อยากให้แม่เห็นชุดนี้ แกต้องตั้งใจเรียนนะพลอย จะได้ไม่ลำบากแบบพี่ ทำโรงงานมาตั้ง4-5 ปี รับแต่สารเคมีงานก็หนักด้วย
พลอยตั้งใจเรียนอยู่แล้ว ไปกินส้มตำกันดีกว่าไป พี่ฟ้า พลอยได้งานแล้ว พี่ฟ้าเป็นอะไรอะ ยังไม่หายเหรอ
พลอยได้งานแล้วเหรอ พี่ดีใจด้วยนะ
พี่ฟ้า พี่ฟ้าเป็นอะไรอะ พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่เขาบอกว่าไม่ทันแล้วแหละ อยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านมากกว่า
มะเร็งนี่ก็น่ากลัวเนาะรู้ตัวอีกทีก็ระยะสุดท้ายแล้ว
พี่ฟ้าเขาอยู่กับสารเคมีมาตลอด แล้วก็ไม่เคยสังเกตตัวเองเลย
ฉันเข้าใจเธอแล้วนะพลอยว่าทุกวันนี้เธอต้องเจออะไรบ้าง
พลอยต้องดูแลพี่ฟ้าให้ดีที่สุด เพราะที่ผ่านมาเขาทำเพื่อพลอยมาตลอด พลอยเองก็เพิ่งได้งานทำ เงินเดือนมันก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอก แต่อยากทำให้พี่รู้ว่าพลอยดูแลตัวเองได้ และพลอยก็อยากเก็บเงินซื้อเสื้อผ้าดีๆให้พี่ใส่ เพราะเขาไม่เคยมีโอกาสได้ใส่มันเลย ไม่เคยได้กินอาหารดีๆ ไม่เคยได้แต่งหน้าสวยๆ เพราะต้องเก็บเงินมาดูแลพลอย
พี่ของพลอยนี่สุดๆไปเลย พลอย สู้ๆนะ ฉันว่าปาฏิหาริย์อาจจะมีจริงก็ได้
ถ้าแลกได้ พลอยอยากเป็นแทนพี่ พลอยอยากให้พี่มีชีวิตต่อไป
ทุกชีวิตมีค่าทั้งนั้นถึงแม้เวลาอาจจะเหลือไม่มาก แต่ก็ทำให้มีความสุขได้นะ
ขอบคุณนะคะ
เก็บตังค์เลยเนาะคิดตังค์เลยจ้า
ทั้งหมด 635 บาทค่ะ
งั้นเดี๋ยวรอบนี้ฉันจ่ายเองแล้วกัน
พี่คะ เอาที่เหลือห่อกลับบ้านให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ไม่ต้องทอนนะคะ
แค่นี้ก็ยังจะเอานะพลอย งกจัง
เออกลับกันก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวตามไป
ขี้งกมากเลยอ่ะ ของเหลือแค่นี้ก็ยังจะเอา
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้พวกแกฟังนะ เมื่อวันก่อนอะฉันไปบ้านพลอยมา
หมายความว่าพลอยเอาอาหารที่เหลือไปให้พี่สาวตัวเองเหรอ
ไม่ใช่พลอยมันเอาไปกินเอง ส่วนของพี่ก็ซื้อแต่ของดีๆให้กิน
อุ้ย ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่พลอยเป็นแบบนั้นน่ะ
เออพลอยน่าสงสารอ่ะ
สวยมากเลยพี่ฟ้า มายิ้มหน่อยเร็ว
มีแต่ของดีๆเนาะ มีแต่ของที่พี่เคยอยากใช้
ก็นี่ไงพลอยเลยซื้อมาให้ใช้ อ่ะ กินข้าวกัน วันนี้พลอยซื้ออาหารญี่ปุ่นมา
ซื้อมาอีกแล้ว มันเปลืองเงิน
ไม่เปลืองหรอกพลอยเงินเยอะพลอยดูแลพี่ได้
แน่ใจนะ ไม่ได้โกหกพี่ใช่ไหม
ไม่ได้โกหกหรอกค่ะ
ขอโทษนะคะที่เสียมารยาท พวกเรามาเยี่ยมนะคะ เห็นประตูเปิดอยู่ก็เลยขึ้นมา พวกเราซื้อของมาให้อะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พวกเรายืนยันได้เลยว่าพลอยทำงานเนี่ยได้เงินดีไม่ลำบากแน่นอนค่ะ
แล้วพลอยทำงานเป็นไงบ้างคะ สร้างปัญหาหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะพลอยอะทำงานดีมาก แล้วก็เป็นที่รักของทุกคน
เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว
แล้วก็บริษัทมีสวัสดิการด้วยนะคะพลอยทำงานผ่านโปรแล้วรับสิทธิ์ได้เต็มที่เลย
ทำงานมาครบปีแล้วก็ลาพักร้อนยาวได้เลยนะ ไหนบอกว่าอยากไปทะเลไม่ใช่หรอ
พี่ฟ้า ไปเที่ยวทะเลกัน
หนูแนะนำได้นะคะ ถ้าพี่อยากไปช่วงเสาร์อาทิตย์อะเดี๋ยวหนูขับรถพาไปได้ค่ะ
พลอยนี่มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารักจังเลยนะ
บอกแล้วไงว่าพลอยดูแลตัวเองได้
เป็นยังไงบ้าง ไปเที่ยวสนุกไหม
สนุกค่ะ เป็นการเที่ยวครั้งแรกของพี่เลย
เดี๋ยวเดือนหน้ามีวันหยุดยาวเราไปเที่ยวกันอีกนะ
ถ้าพี่อยู่ถึงวันนั้นนะ แต่วันเนี้ยพี่ดีใจที่น้องสาวพี่ดูแลตัวเองได้ พี่เองจะได้หมดห่วง
มาพี่ลองกินอันนี้กันดีกว่าร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
พลอย พี่ขอบใจพลอยมากเลยนะ ที่ดูแลพี่มาถึงทุกวันนี้ พี่มีความสุขมาก
พี่ฟ้าอย่าเพิ่งไปได้ไหม พลอยมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำให้พี่เยอะเลย
พลอยทำให้พี่เยอะแล้ว พอแล้วนะ แค่ได้เห็นว่าพลอยดูแลตัวเองได้ มีชีวิตที่ไม่ลำบาก เจอคนดีๆ พี่ก็สบายใจแล้ว
พี่ฟ้าไม่ไปได้ไหม อยู่กับพลอยก่อนนะ
จากนี้ไปดูแลตัวเองนะ พี่จะไปอยู่กับแม่ก่อน แล้ววันหนึ่งเราจะได้เจอกัน
พี่คงได้เจอกับแม่แล้วใช่ไหม ตอนนี้พลอยมีชีวิตที่ดีขึ้น การงานก็ดี พี่ฟ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่ก็ด้วย พักผ่อนกันเยอะๆ เหนื่อยกันมามากแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ พลอยจะรัก แล้วก็คิดถึงแม่กับพี่ตลอดไป